เขาเดินเข้ามาก็ถือว่า เขาก็ยอมรับเรา มากขึ้นแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจค่ะดีใจกับเขาด้วยเพราะว่าอยากให้เขา สบายใจในเรื่องของเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้คือสบายใจทุกอย่างเลยใช่ไหมคะทุกอย่างแบบว่า
รอบตัวสบายใจหมดเหลือเนี่ยเดี๋ยวดูไปก่อน
ท้อว่ะ เป็นการสัมภาษณ์ที่ท้อมากเลยวันนี้
หนูก็แบบไม่รู้ total แบบราคาแต่ว่าที่ร้านบอกว่า เขาป่ามาเขาใจสู้ เขาแค่นี้เราก็จบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือพอเขาชูมาเนี่ยคือน้ำตาไหลเลยนะฮะ เสียดายตังค์ เพราะผมเคยมีประสบการณ์และเคยเลือกของขวัญอะไรให้เขาเนี่ย
รู้ไม่ได้เลย
โห
เทสไม่ดี
เนี่ยเดี๋ยว digital footprint เขาไปบอกโอ้เนี่ยวาเลนไทน์ให้ของขวัญเขาแล้วชอบมากอะไรเงี้ยไม่มี
taste ไม่ได้ ไม่ได้ ก็รักค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว test เดี๋ยวหนูช่วยดู